สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ วันนี้ฟุตบอลโลกหยุดนะครับ กดติดตามช่องไว้ เข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับ ข่าวสารข้อมูลฟุตบอลทุกๆลีกบนโลกใบนี้นะครับ อัปเดตกันให้รู้เร็วๆไวๆนะครับ วันนี้ฟุตบอลโลกหยุดเราไปกันที่กัลโช่ซีรีบีหนึ่งคู่ ระหว่างทีมสปอลกับทีมปาแลโมนะครับเจ้าบ้านสปอลนั้นอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ มีคะแนนอยู่แค่ สิบหก แต้มนะครับ ยังมีคะแนนอยู่ในพื้นที่สีแดงที่จะตกชั้นนะครับ ส่วนปาแลโมนั้นอยู่ในอันดับที่ สิบสาม มี สิบเก้า แต้ม ก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ คู่นี้เจ้าบ้านสปอลต้องการ สาม แต้ม เพื่อลุ้นตัวเองให้พ้นจากพื้นที่สีแดงในการตกชั้นนะครับ ราคาเปิดมาที่เสมอสปอลนะครับ คู่นี้บังมองว่านะครับ สปอลเจ้าบ้านนะครับ จะสามารถเอาชนะปาแลโมได้ สาม แต้ม แล้วเอาตัวเองลุ้นออกจากพื้นที่สีแดงในการตกชั้นได้นะครับสำหรับกัลโช่ซีรีบีคู่นี้สปอลจะชนะปาแลโมสวัสดีครับ